ครับสวัสดีครับวันนี้ผมสุดใจส่งทั่วไทยนะครับจะพาทุกท่านนะครับมาพูดคุยกับนะบุคคลท่านหนึ่ง ที่ท่านมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพถึงกับ ถ้าไม่ได้ทานตัวนี้มองแล้วจะเข้าวัดแน่นอนครับเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักก่อนครับว่าพี่เขาชื่ออะไรครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับพี่แนะนำชื่อหน่อยครับ
ผมชื่องาครับ
งากและที่นี่ที่ไหนครับ
ไอ้งงแจครับคลองกิวครับ
หัว ของกิ่วใช่ไหม
ครับ
อำเภอ
บ้านบึงครับ
จังหวัด
หนองคายครับ
หนอง
จังหวัดชลบุรีครับ
ครับผมอันนี้ครับก็แล้วอันนี้
จังหวัดชลบุรี
นะครับคุณงาก มีปัญหาสุขภาพเป็นอะไรครับ
เป็นวิศดวงทวารนะครับ
ครับผมแล้วอาการเป็นยังไงครับ
มันออกเลยครับออกแบบอาการขั้นสุดท้ายเลยวิศดวงครับ
ครับแล้วเห็นว่าเลือดออกหนองออกใช่ไหม
ครับออก
มัน
จนมัน เหมือนกับ ไส้มันออกอ่ะ
<laughs> แล้วก็นั่งก็เป็นขนาดว่านั่งไม่ได้เลย
ครับนั่งไม่ได้นอนก็ทรมาน
ทรมานแล้วมันปวดไหมครับมันปวดมันแสบไหม
ปวดครับ
โอ้แล้วไม่แล้วคุณงากได้ดูแลร่างกายยังไงครับ
ก็รู้จัก นี่นะครับ
ไม่ตอนทีแรกรักษาตัวยังไงกินยาแบบไหนหรือว่า
กินยาไอ้เนี่ยครับยาหมอยาโรงพยาบาลเนี่ยครับ
ครับแล้วมันคือดีขึ้นไหม
ไม่ครับมันกินเข้าไปมันก็ยิ่งกินมันก็ยิ่งออก
อ๋อ <laughs> จริงๆก็ยิ่งออกแล้วคุณงากได้มีโอกาสรู้จักผลิตภัณฑ์บริน่าเคดีไนติก้าและซีกว่านี่ใครเป็นคนแนะนำครับ
ที่ครับ
เยอะติกแล้ว อันนี้คุณงากทานไปเนี่ย กี่วัน ถึงรู้ได้ว่ามันดีขึ้นครับ
ประมาณสัก3 วันครับ3 วัน4 วันแล้วก็เริ่มแล้วเริ่มจะดีขึ้นแล้วขยับขยับเยี่ยนได้แล้ว
ครับ อ๋อแล้วอาการกินเข้าไปแล้วอาการมันเป็นยังไงครับ
มันก็เป็นอาการแบบ มันก็ดีขึ้นอ่ะ
อ๋อคือดีขึ้น
ครับ
ดีขึ้นแล้วดีขึ้นแต่ตอนนี้คือที่อาการที่เป็นคือมันปกติแล้วไหมครับ
โอ้มันทำงานได้แล้วมันเดินได้หายมันจะหายแล้วเนี่ยครับ
<laughs> แล้วเห็นว่าอะไรนะแขนโดนอะไรครับแขนที่แขนหักครับ
แขนตก รถครับมันก็แขนก็หักด้วยตอนที่เป็น
อ๋อแขนหักแล้วก็ได้มีโอกาสทานผลิตภัณฑ์พอลีน่าเคดี
ครับ
กับตัวพาราเดียแล้วก็ซีกวาแต่ตอนนี้คือปกติหมดแล้ว
ครับ ครับ
ครับผมชัดเจนนะครับอันนี้ก็คือคำยืนยันจากคุณงากนะครับ ที่เป็นปัญหาสุขภาพก็คือถึงก็ล้มหมอนนอนเสื่อนะครับน้ำเหลืองไหลน้ำแล้วก็เลือดไหลแล้วครับก็คือพูดง่ายๆเขาบอกว่าเหมือนลำไส้มันหลุดออกมาครับ แต่ได้มีโอกาสทานผลิตภัณฑ์พอลีน่าเคดีโชว์หน่อยครับโชว์หน่อยครับโชว์หน่อยครับคุณงากโชว์หน่อยครับ
ครับ
นี่ครับพอลีน่าเคดีแล้วก็นะครับอันนั้นไอแคปซูลนั่นคือตัวไนติก้าครับแล้วก็ซีกวา นี่ครับทานตัวนี้ แล้วก็แขนหักนะครับแขนหักก็แขนบวมพอชุด2ก็มาทานเคดี พานาเดียแล้วก็ซีกวาใช่ไหมครับ
ครับ
ก็เวลานี้แขนเขินไหนช่วยดูครับแขนที่หักข้างไหนครับ
ทางนี้ครับ
โอ้โหนั่นแน่ <laughs> ทำงานได้ปกติแล้วครับ นี่แหละครับพี่ทุกท่านนะครับเนี่ยที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ เนี่ยนะครับพอลิน่าเคดีนะครับแล้วก็ไนติก้าของเรานี่ไม่ได้ไปรักษาโรคนะครับ แต่ไปฟื้นฟูซ่อมแซมดูแลร่างกายให้แข็งแรงครับจากคนหน้าดำคล้ำเครียดนะครับหน้าแห้งซีดดำคล้ำนะครับไม่เกรียมแต่ตอนนี้หน้าขาวผ่องเลยครับนี่คือคุณหงาครับ นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับข้อมูลดีๆนะครับจากคุณหงา และต้องขอขอบคุณบริษัทพอลิน่าเน็ตเวิร์กที่ผลิตผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสมุนไพรที่มีคุณภาพ มาดูแลคนไทยตัวจริงนะครับใครรู้จักเราคนนั้นโชคดีโอ้
โชคดี
yes เยี่ยม
เยี่ยม